โอเค ไม่เป็นไร โดนกูเต็มๆเลยมึงอ่ะมึงคิดอะไรกับกูนี่ฮะ ผมลอง ตีไปเรื่อยๆ เสียงวิงวอนอ่อนหวานขอทานศรัทธา โยมโยมไม่มา ตั้งตา ชมพระเทศน์
ให้ออกก่อนครับ เร็วเร็วเร็วดู